Intro นี้เพลงใต้เพลงอะไร ให้เบียกสักเอะ มากัดมากัดมากัด มึงอยากตั้งกูมันเสียอยู่เลยเพื่อน เด็กเลี้ยงวัวมาอะไรวัวจน ให้เบียกสักเอะ เช็คพิเศษเช็คพิเศษเช็คพิเศษ ลงลงลง เลวีอาไม่เหมือนเช็คพิเศษเช็คพิเศษเช็คพิเศษ ไม่รู้ วงกลมจับถือแก้ผ้า ลบไม่ลบไอ้บอกมาอะไรวะ โอ้ยอยากแล้ว ชื่อเพลงไม่ออกเลย
ไปลงกู้ไปแล้วไหม
ควันใจผีล่วง คนมีประวัติ ไป จอบกอดจูบลูกคำ